สวัสดีค่ะ ทั้งเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ช่วงก่อนหวยออกเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้จะเป็นลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเฮามาลุ้นลาวกันต่อเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลก็ได้ออกไปแล้วค่ะ รัฐบาล ช่วงบ่ายมานี่ เจ๊ลำไยก็จะขอลงเป็นลาวเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวเพิ่นก็ส่งมาให้เรื่อยๆล่ะค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้ก็ติดงานประชุมล่ะค่ะ ประชุมงาน AIA อยู่ค่ะ แล้วเสร็จจากงานประชุมก็เลยมาเบิ่งตัวเลข รัฐบาลก็ออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีผู้ใดถูกหวยกันแน่บ่เนาะ รัฐบาล พลาดไปแล้วบ่เป็นหยังค่ะ มาตามต่อแนวทางลาวพัฒนากันต่อเนาะค่ะเนาะ ชุดลาวพัฒนาชุดนี้จะเป็นเซียนนอนนาล่ะค่ะ เพิ่นส่งตัวเลขมาให้แล้ว เซียนนอนนาของเพิ่นค่ะ เดี๋ยวก่อนเบิ่งลาวพัฒนา เฮามาเบิ่งรัฐบาลกันก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรัฐบาลของเซียนนอนนาล่ะค่ะ รัฐบาลของเพิ่นเนาะ ชุดบนเพิ่นให้วิ่ง 9 จับตัวเน้นมาให้ 79 97 เนาะค่ะเนาะ กับ 39 สองคู่บน สองคู่ล่าง กะพลาดกะหลุดไปล่ะค่ะ แต่วิ่ง 9 เพิ่นก็วิ่งบนค่ะ แต่แนวทาง 9 มันมาล่างเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นจับคู่มาให้แม่นอยู่ค่ะ จับคู่มาให้ 97 79 ค่ะ แนวทางของเพิ่นกะเข้าตัวเน้นล่ะค่ะ เข้าตัวเน้น ตัวเน้นตัวในวงกลมค่ะ มันจะอาจจะขึ้นล่างขึ้นบน ลงล่างหรือขึ้นบนก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลข แต่เพิ่นก็เน้นให้อยู่ค่ะ 97 79 เข้าเต็มๆล่ะค่ะ เข้าเต็มๆตัวเน้นค่ะ เดี๋ยวเฮามาตามต่อแนวทางลาวพัฒนากันเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนามาลุ้นนำกันค่ะ ของเซียนนอนนาล่ะค่ะ เซียนนอนนาหรือเซียนยาพาเลาะล่ะค่ะ เดี๋ยวเจ๊ลำไยพาเบิ่งตัวเลขลาวพัฒนาไปนำกันค่ะ ค่ะ ก็มาเบิ่งตัวเลขชุดนี้เป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาจากเซียนนอนนาล่ะค่ะ เซียนนอนนาค่ะ เซียนนอนนาเพิ่นให้มางวดประจำวันที่ 1 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาค่ะ ลาว ค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 1 มี ค. 67 ค่ะ ชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาค่ะ เซียนนอนนา เซียน นอนนาค่ะ เซียนนอนนาให้รูดค่ะ ค่ะ เซียนนอนนาให้รูดไปที่ 4 4 กับ 8ล่ะค่ะ 4 กับ 8 4 กับ 8 เน้น 8 ค่ะ เน้นรูด 8 ค่ะ ค่ะ รูด 4 รูด 8 สองตัวเพิ่นให้มาค่ะ จับเลขวิน 4 ตัวของเพิ่นค่ะ เลข 4 ตัวของเพิ่นมีอยู่ 1 4 8 6 ค่ะ 1 4 8 6 เลข 3 ตัวเพิ่น 8 6 4 ค่ะ 8 6 4 1 8 4 ค่ะ 1 8 4 1 8 4 เลข 2 ตัว 41 ค่ะ 41 81 ค่ะ 81 48 48 48 38 ค่ะ 48 38 46 ค่ะ 46 46 89 ค่ะ 46 89 46 89 86 ค่ะ 86 86 ก็สิมีเลขเบิ้ลอยู่ 44 ค่ะ 44 88 ค่ะ ค่ะ เบิ้ลอยู่สองคู่ค่ะ 44 88 ค่ะ ค่ะ เอามาเบิ่งตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นของเพิ่นค่ะ เก๋ลำไยก็บ่ได้เอาปากกาแดงมาค่ะ เพราะว่า ฟ้าวเดินทางล่ะค่ะ เดินทางเข้ามาประชุมเนาะ ประชุมงาน เข้ามาฮอดแล้วจากงานประชุมก็พอดีค่ะ หวยออกพอดี ก็เลยมาสำรวจตัวเลข ก็ได้เห็นนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ชุดรัฐบาลของเพิ่น ของเซียนนอนนาของเพิ่นก็เข้าเต็มๆล่ะค่ะ แนวทางของเซียนนอนนา เลขรัฐบาล ชุดนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาล่ะค่ะ เดี๋ยวเจ๊ลำไยเบิ่งว่าเพิ่นเน้นตัวใดค่ะ แนวทางของเซียนนอนนาเนาะ อันนี้คือตัวเลขลาวพัฒนาเพิ่นให้มาล่ะค่ะ แต่ตัวเน้นกะบ่ได้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวสำรวจเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ ตัวเน้นของเพิ่นกะ 41 ค่ะ 41 81 46 ค่ะ คือตัวเน้นเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเน้นของเพิ่น 41 81 46 ค่ะ ค่ะ เลขวิ่ง 8 ค่ะ เลขวิ่ง อันนี้ก็จะเป็นเลขเบิ้ลค่ะ อันนี้เบิ้ลค่ะ มีเบิ้ลสองคู่ค่ะ ค่ะ เจ๊ลำไยบ่ได้เอาปากกาแดงมานำค่ะ เพราะว่าเดินทางรีบล่ะค่ะ มื้อเช้านี่ก็รีบหลาย เข้าอุดรค่ะ อันนี้จะเป็นเซียนนอนนาล่ะค่ะ ค่ะ เซียนนอนนา เซียนนอนนาหรือเซียนยาพาเลาะเนาะค่ะ เจ๊ลำไยก็ลืมค่ะ เขียนชื่อลาวสองเทื่อค่ะ เซียนนอนนา ลืมเนาะค่ะเนาะ ย้ำให้เอฟซี เลขรัฐบาลของลาวก็เข้าเต็มๆล่ะค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ชุดนี้ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 1 มีนาล่ะค่ะ ลาวให้เลขรูดมา วิ่งมา ก็มี 4 กับ 8 ค่ะ เลขวิ่งรูดมี 4 กับ 8 อยู่ในสี่ตัวนี่ล่ะค่ะ เลขในสี่ตัวนี่เพิ่นว่า จับมาวิ่งมารูดเลย หรือจะจับคู่ใส่กัน มาแท้ค่ะ เลขสี่ตัวนี่ เอามาวิ่งมารูดเนาะ ลาวเอามา 4 กับ 8 ค่ะ จับคู่มาให้ 41 81 48 38 46 89 86 ค่ะ 88 44 ค่ะ เลขเบิ้ลค่ะ เด่นให้สองสามคู่นี่ล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขของเพิ่นเนาะ ชุดลาวพัฒนาล่ะค่ะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แนวทางของเพิ่น ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ขอให้ฝากให้โชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ